ปรากฏหลังจากนั้นไม่กี่วัน กลางคืน ประมาณสักยังไม่กี่ทุ่มนะประมาณสัก2 ทุ่ม4 ทุ่มมั้งประมาณ4 ทุ่ม เฮียกวงโดนยิง
จำได้เวลาท่านสอบปากคำท่านในท้องที่ท่านนะท่านจะใช้คำว่า รู้จักกูใช่ไหมใช่ครับสารวัตรเรวัชครับ
ใช่
ข้อแม้ลูกข้อแม้โกหกตาย
คือ
จำได้ไหม
เราเป็น คนที่จะต้องดูแลชาวบ้านคนที่ปกครองต้องมีความเด็ดขาด ต้องมีความเด็ดขาดใครจะว่าเราโหด หรือยังไงก็ช่าง
ครับ
คำพูดต้องเด็ดขาด พูดไปเนี่ยต้องเด็ดขาด ไปหมาเห่าแฮกแฮกแฮกมันไม่กลัวหรอก
ครับ
ต้องบอกถ้าผมกับคุณไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันนะ ถ้าคุณโกหกเนี่ย ผมจะช่วยนะ
ครับ
ผมไม่ได้พูดว่าจะไปยิงไปฆ่าเขานะ ไม่มีฮะไปข่มไปขู่ไม่มีผมจะช่วย
ครับ ครับ
เผื่อก็เอาอัดเทปไปฟ้องศาลก็บอกอ้าวก็ผมจะช่วยอ่ะ
จะช่วย
ผมจะช่วย
ครับ
มันต้องมีทางออกให้กับตัวเองไม่ใช่ไปขู่ว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะฆ่ากูจะกระทืบมึงไม่มีจากเรวัตไม่มี
ครับ
ก็มาก็โอ๊กเดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะ
ครับ
แต่เขารู้กติกากันว่าช่วยยังไง
กติกาใช่ครับกติกา
ช่วยให้ไปเกิดใหม่ จะได้สบาย แต่ถ้าเราไปทำที่เขตภาคอื่นเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ
ครับ
จะไปทำเขตเหนืออีสานหรือภาคใต้อะไรเขาไม่รู้จักเรา
ครับ
เขาไม่รู้จักเราแต่ถ้าเขตพื้นที่นี้เขารู้จักเรารู้ว่าเป็นคนยังไงพูดจริงทำจริง
ครับ
นักเลงอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ผมจะอย่างเงี้ยมีบางคดีที่เล่าไม่ได้เนี่ยอีกเยอะ
ครับ ครับ
มีหลายคดีที่เล่าไม่ได้แต่ว่าเวลาเล่าเนี่ย ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับผมจะ พยายามไม่เล่าเรื่องวิสามัญ
ครับ
เพราะมันไปสะกิดใจผมไม่ได้กลัวแล้วครับ ที่ผมตัดสินใจมาออกให้คุณโอ๊คสัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
ใครเป็นศัตรูผมมันจะได้เริ่มด่าก่อนไง
ครับ
ไอ้เหี้ยเลวัตไอ้สัตว์เลวัตอะไรเงี้ยผมจะได้รู้เช็คมันว่ามันเป็นใครลูกเต้าไอ้คนที่เราไปฆ่ามันหรือเปล่า
มีเยอะมีเยอะ ครับ ครับ
ผมรู้นะฮะผมรู้คือพวกนี้หมาชิสุ
ครับ
หมาชิสุเข้าใจหมาชิสุไหม
ไม่เข้าใจครับ
มันเห็นหน้าเรามันก็จะโกรธ
อ๋อครับ
เก็บอารมณ์ไม่อยู่ก็จะโพสต์ผิงปั๊บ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 มาเนี่ยเราก็ได้เช็คย้อนไปก็มีงานทำดิเช็คไปว่ามันเป็นใคร
ครับ
ไอ้พวกนี้มัน กระจอกมันไม่รู้หรอกคิดว่าปลอม
ครับ
user แล้วเปลี่ยนชื่อนั้นชื่อนี้ไอ้หนูเอ้ยอนุบาล
ครับ ครับ
เข้าใจไหมฮะอนุบาลไม่งั้นนี่มึงไปฉ้อโกงเขาหลอกเขาตำรวจเขาไม่ตามจับได้ยันบ้านหรอกเราอย่าไปนั่นฮะ
เข้าใจอ่ะ ครับ ครับ
อย่าไป อินกับ
ครับ
โลกโซเชียล
ครับ
อย่าไป ดูว่าเขาสรรเสริญชื่นชมเราหรือเขาจะนินทาว่าร้ายเรานะฮะแต่ถ้าเกิดมันหมิ่นประมาทเรา
ครับ ครับ
เอาความเท็จมากล่าว ไอ้พวกนี้ดำเนินคดีเลยไม่ต้องไปทำอะไรมันละ
ครับ
ไปดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีเลยแจ้งเสร็จเรียบร้อยมันคิดว่ามันรอดไม่รอดหรอก
ครับ
ถึงเวลาก็ให้ไปสะเดาะเคราะห์ในคุกซะ
ผม
นะครับ
มีส่งไปมีเคสหนึ่งครับเขาด่าท่านผมก็แคปหน้าจอไปทั้งด่าทั้งชมสักพักท่านก็ส่งไลน์กลับมาผมแป๊บเดียวเอง5 นาทีอ้าวสตช.บ้านเลขที่นี้มีหน้าที่อยู่ตำบลอายุเกิดพ.ศ. โอ้โห5 นาทีท่านส่งมาแล้วเด็กคนคอมเมนต์คือคนนี้มึงจะไปหามันไหมโอ๊ค
ไม่ฮะไม่ได้นะ
โอ้เร็วมาก
พอโอ๊ก
ครับ
แคปหน้าจอมาส่งมาให้ผมผมก็เช็คแป๊บเดียว
ครับ
ลูกน้องยังอยู่เยอะ
ครับ
นะฮะก็ดูแล้วก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับเร็วมากเลย
แล้วมันไม่จบแค่นั้นครับ
ครับ
ผมขับรถไปหาเลย ขับรถไปหาเลย
<laughs> ครับ
คือ มันด่าไม่ว่ามึงมาท้ายิงเนี่ยไอ้สัตว์มึงเป็นใคร มาเนี่ย
ครับ
แล้วผมชอบอยู่แล้วตื่นเต้น ชอบอยู่แล้วตื่นเต้นมาเนี่ยที่จริงจะส่งลูกน้องไปสะเดาะเคราะห์ก็ได้แต่ไม่เอา
ครับ
มาแต่ไปดูแล้วขี้พืชถือถังเหลือเกินเลยนะฮะ แต่อย่าไปใส่ใจตรงนี้นะ
ครับ
อย่าไปใส่ใจตรงนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราทุกข์ทางใจมากกว่านะฮะ
ครับผมมีอีกคดีนึงครับอันนี้ก็เป็นคดีดังครับเกิดที่จังหวัดนครปฐมครับคดียิงเสี่ยกวงครับท่านอันนี้จับคนร้ายได้ไหมฮะ
ครับ จับได้หมดยกกวนเลย
เกิดอะไรขึ้นครับคดีนี้
เสี่ยกวงเนี่ยนะ
ครับ
เสี่ยกวง JR เขาเรียกเสี่ยกวง JR เขาจะรวยมากนะนครปฐมเนี่ยผมถือว่าเสี่ยกวงเนี่ย ติดลำดับ top five เลย
ครับ
top five ใหญ่ๆนครปฐมเนี่ยเสี่ยกวงคือเขาจะมีรถวิ่งบรรทุกหินบรรทุกทรายอะไรเนี่ยอรพันธ์เนี่ย
ครับ
รถอรพันธ์ที่ทาสีม่วงม่วงทารถสีม่วงม่วงมีเป็นร้อยพ่วง
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดเทคเปิดผับอ่ะเขาเรียกผับ JR นครปฐม
ครับ
เสี่ยกวง ตอนนั้นน่าจะปีพ.ศ. 2548 หรือ 49 ผมเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนอยู่
ครับ
มันตรงกับวันตรุษจีนวันที่ 13 เมษายน ผมนั่งที่ห้องทำงานที่ศูนย์สืบสวนที่ภาค 7ตรงองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย
ครับ
ก็เสี่ยกวงมา เสี่ยกวงมาหาผม
ครับ
เอาขนมตรุษจีนขนมเปี๊ยะมาให้อะไรให้ก็
ครับ
เราดูแล้วราศีมันหมอง
เอาอีกแล้ว
ครับราศีหมองแล้วก็บอกเฮีย ขอบคุณมากเลย ผมก็ตึงนัง
ครับ
อุตส่าห์เอาขนมมาให้อะไรให้เนี่ย มีไก่ด้วยมั้งครับมีไก่มีขนมเทียนขนมเข่งขนมเปี๊ยะอะไร แล้วก็เขาสำหรับไปให้คนเคารพนับถือ
ครับ
แต่เขามาให้ผมเนี่ยเราไม่สนิทกันมาก่อนนะแต่มาให้เพราะว่าผมเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวน เขาคงจะกลัวไปจับรถบรรทุกเขาน้ำหนักเกิน
ครับ
หรือเราจะไปจับสถานบริการเขาเปิดเกินเวลาซึ่งผมไม่ทำอยู่แล้ว
ครับ
ผมตามจับแต่คนร้ายที่มันรังแกชาวบ้านนะฮะ เขาก็มาให้ ผมบอกเฮียต้องระวังตัวนะ บอกมีข่าวอะไรไม่มีข่าวอะแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกว่า เฮียดวงไม่ดี
ครับ
ผมก็ว่างั้นเขาบอกท่านไม่ต้องห่วงผมสนิทกับท่าน นายทหารใหญ่เลย
ครับ
ซึ่งท่านมีอำนาจตอนนั้นมีอำนาจมากยศ พลเอกอะ
ครับ
ซีกันตีก๊อปกันทุกอาทิตย์ แล้วผมไปไหนก็ ไปคู่กับท่านผู้การนครปฐมคือพลตำรวจตรีเกษมสังฆพันธ์
ครับ
เป็นผู้การนครปฐมเขาจะสนิทกับเฮียกวงมาก ไปกินอะไรต่ออะไรเนี่ย ปรากฏหลังจากนั้นไม่กี่วัน กลางคืน ประมาณสักยังไม่กี่ทุ่มนะประมาณสัก2 ทุ่ม4 ทุ่มมั้งประมาณ4 ทุ่ม เฮียกวงโดนยิง
อือหือ
ผมก็พักที่แฟลต เป็นหัวหน้าศูนย์ผมพักที่แฟลตต้นโพข้างๆองค์พระอยู่แล้วผมก็ ไปที่เกิดเหตุ
ครับ
โอ้โหเฮียกวงโดนยิงออกมาโทรศัพท์หน้าเทค ที่ JR
ครับ
โดนยิง ด้วยปืน.38 ซุปเปอร์ เป็นปืนพกสั้น
ครับ
.38 ซุปเปอร์ เฮียกวงไปกับผู้การเกษมนะนั่งกินโต๊ะเดียวกันนะ
ครับ
นั่งกินโต๊ะเดียวกันพี่เสมผู้การเสมก็นั่งอยู่ในเทคอะในร้านอาหารน่ะกินอาหารกันเนี่ยเฮียกวงขอญาตออกมาโทรศัพท์เพราะในเทคมันดังอะ
ครับ ครับ
ในร้านอาหารมันดังออกมาโทร ไอ้มือปืนนี่ยิง กล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทำทางเทคนิคก็ไม่ได้
ครับ
แต่เป็นเรื่องใหญ่ที่เฮียกวงโดนยิง เป็นข้าบดีอ่ะเป็นข้าบดีอ่ะแล้วก็เขาสนิทกับผู้บังคับบัญชาผมทั้งนั้นเนี่ยผมเนี่ยถือว่าเด็กสุดอ่ะที่เขามาทำความรู้จักอ่ะ
ครับ ครับ
เอ๊ะคดีนี้ใครยิงวะ เรื่องอะไรยังไงเพราะว่าเฮียกวงเขาทำธุรกิจเยอะไปประมูลตรงนั้นทำโครงการตรงนี้เป็นร้อยล้านพันล้านน่ะนะ
ครับ
ทำโรงโม่ด้วยทำอะไรด้วย ผมก็ตายห่าแล้ว เช็คยังไงก็เช็คไม่ออกเช็คทุกซุ้มมือปืนว่าใครรับงาน มันก็เช็คซุ้มที่ชอบรับงานคือซุ้มเพชรบุรีซุ้มราชบุรีซุ้มกาญบุรีซุ้มประจวบ พอไปเช็ค หนึ่งเราต้องรู้ก่อนนะว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ครับ
เป็นปืนขนาด.38 ซูเปอร์แบบ automatic ทิ้งปลอกมาเนี่ยพอไปดูปุ๊บนี่มัน.38 ซูเปอร์.38 ซูเปอร์คนที่จะใช้เนี่ยคือคนรุ่นเก่า
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ใช้รุ่นโอ๊กนี่ไม่ใช้จะไปใช้9 มม.กัน
ครับ
ส่วนรุ่นเก่าเนี่ย อายุ50 up ขึ้นไปเนี่ย50 up 60อะไรเนี่ยก็จะใช้ปืน.38 ซูเปอร์
ครับ
.38 ซูเปอร์ เหมือนกับพวกตระกูลใบคานใช้เนี่ยนะทำไมเขาถึงใช้ปืน.38
ครับ
ซูเปอร์รู้ไหม
ไม่ทราบครับ
สมัยก่อนเนี่ยใครจะขอปืนขนาด11 มม.เนี่ยนายอำเภอจะไม่ให้นายทะเบียนจะไม่ให้เพราะถือว่าเมื่อก่อนตีเป็นอาวุธสงครามเลย
ครับ
หน้าตัดมันเกิน หน้าตัดมันเกินก็จะอนุญาตให้แค่ขนาด.38
ครับ
.32 .22 6.35 อย่างเงี้ยนะครับ.38 ซูเปอร์ถือว่าเป็นปืนที่แรงที่สุดที่นายทะเบียน อนุญาตให้กับชาวบ้านมีและใช้ได้เขาก็ชอบใช้ปืน.38
ครับ
ซูเปอร์นะฮะ ก็ เราเช็คแล้วย้อนไปดูประวัติ ปลอกกระสุนนี้เคยก่อเหตุมาไหมในช่วงเก็บจนกระทั่ง ไอ้ ดาบรังสรรค์เนี่ยมันเป็นเจ้าหน้าที่ในดาบเนี่ยสนิทกับผมบอกไอ้สันมึงเอาปืน.38 ซูเปอร์ที่เคยก่อเหตุมาเนี่ย มีบ้างไหม ตรงกับคดีอะไรบ้างเพราะอาศัยพยานไม่ได้เลย
ครับ
พยานที่เห็นเนี่ย
ครับ
จำไม่ได้พอได้ยินเสียงปืนเด็กที่นั่งข้างหน้าแม่งก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ ใส่หมวก ไอ้โม่งมายิง หมวกแบบไหมพรม
ครับ
หมวกแบบไหมพรมดึงปุ๊บปิดมามันก็มองไม่เห็นแล้วว่าเป็นใครยิงเสร็จมันก็หนีไป ก็ปรากฏว่าเช็คหลายเดือน ใช้เวลาหลายเดือนนะ
ครับ
เพราะมันค้นเก็บไม่เป็นระบบอ่ะ
ครับ
ก็ไปเจอปลอกกระสุน ที่หล่นเนี่ยไปตรงกับคดีหนึ่งซึ่งมันไปก่อเหตุฆ่าเขาที่นครชัยศรี กับพยายามฆ่า
ครับ
นะครับ มันไปตรงกับไอ้บอด ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรไม่ได้จำนะ
ครับผม
ไอ้โอ๊กก็ไม่ได้บอกเลยว่าจะสัมภาษณ์ผมคดีไหนอะไรยังไงเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันผิดเพราะว่ามันมีพยานหลักฐาน ในโซเชียลอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไปพิมพ์ดูว่าคดียิงเสี่ยกวง JR นครปฐมเนี่ยก็จะรู้ว่าคนร้ายชื่ออะไรยังไงนะฮะ
ครับ
ผมก็ไปจับ
บอร์ดเนี่ย
ไอ้บอดมาไอ้บอดเนี่ยอายุ50กว่าแล้วเขาเรียกเสืออะไรไม่รู้นะ
ครับมีฉายาด้วย
มันเป็น มีฉายาเลยนะ ไอ้เสือบอดเนี่ย ตามันบอดข้างมันเคยไปก่อเหตุปล้นเขามาแล้วก็โดนยิง ตามาแล้ว มันก็ไม่ใช่เป็นมือปืนอาชีพอะ
ครับ
แต่มันเวลาไปก่อเหตุปล้นทรัพย์อะไรเงี้ยมันจะชอบยิงชอบฆ่าเขา ผมก็ไป เอาตัวมาได้
ครับ
ทำไมใช้คำว่าเอาตัวมาได้ไหม ถ้าจะออกให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกมา คุณว่ามันจะมาไหม
ไม่มาแล้วครับ
ไม่มา
ครับ
ออกหมายจับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ หนึ่งไม่มีประจักษ์พยานสองยังไม่ได้ปืน
ครับ
ผมก็ต้องใช้วิธีไปเชิญตัว เข้าใจคำว่าเชิญตัวไหม
ครับ
เชิญตัวมา เชิญตัวมาซักมาถาม มันก็ ให้การรับสารภาพหมด ก็ถามว่า ได้รับจ้างมาจากใคร ปืนไว้ที่ไหน
ครับ
ถ้าไม่ได้สองอย่างเนี่ย ผมก็ช่วยเหลือนะพี่เสือ
ครับ
เข้าใจคำว่าช่วยเหลือไหม
ครับ
นี่คือเวรกรรมของนักสืบไง
ครับ
นะ มันก็กลัวเราช่วยเหลือ ไม่มันต้องช่วยเหลือคนเหี้ยเอาไว้ไม่ได้หรอก
ครับ
นะฮะ ต้องช่วยเหลือผมไม่เคยสงสารในพวกนี้เลย
ครับ
นะครับ ออกมาออกคุกมาแล้วยังมาก่อเหตุซ้ำ คนติดคุกออกมาแล้วก็มาอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวทำมาอาชีพสัมมาอาชีวะสุจริตเนี่ยผมก็ อโหสิให้อภัยนะแต่ถ้าคนชั่วเนี่ยออกมาอย่างนี้มันก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
ก็จับได้หมดทั้งกวนเลย
อืม
3 คนหรือ4 คนก็ไม่รู้นะ
ครับ
แล้วก็ไปจับนายกอบต.จระเข้ 3,000ผู้จ้างวาน
ครับ ผู้จ้างวาน
ผู้จ้างวาน ถามว่ามันขัดแย้งอะไรจ้างมาเนี่ย400,000คือไอ้นี่เขาอยากจะเป็นคนใหญ่
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าพ่อเขตอู่ทองเขาไปทำโรงโม่ที่อู่ทอง
ครับ
ก็เฮ้ยถ้ามีอะไรมึงต้อง เหมือนกับเก็บก๊อกอะ <laughs> เหมือนกับเก็บก๊อกอะมึงต้องมาดูแลกูนะเพราะว่า
ครับ ครับ
โรงโม่มึงเนี่ยมันจะเข้ามาเขตกูด้วยนะ
ครับ
เฮียกวงเขาถือว่าเขามีคนใหญ่เป็นแบ็ค
ครับ
คบท่านทหารระดับพลเอกใหญ่ ระดับใหญ่เลย
ครับ
คบผู้การเกษมผู้บัญชาการเขาก็รู้จักเขาจะไปกลัวอะไรกับไอ้นายกนี่แต่มันก็เป็นนักเลงไม่ได้เป็นซุ้มมือปืนรับจ้าง
ครับ อืม ครับ
ก็ไปขัดแย้งกันอย่างเงี้ย แล้วก็ยิงเฮียกวง
ครับ
นะครับก็จับได้หมดนะฮะจับได้หมดดำเนินคดีได้ทั้งหมดเลยมันมียิงนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่สมุทรสาครกับยิงแกนนำ
ครับ
ต่อต้านถ่านหินที่สมุทรสาครนะ